ขอถวายความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กราบขอโอกาสแสดงธรรมะในยามเช้าครับ ญาติโยมก็นั่งกันสบายๆ ฟังธรรมะยามเช้า ในวันนี้ก็เป็นเช้าวัน จันทร์ที่สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นธรรมะยามเช้าที่สวนธรรมอารี เป็นยังไงกันบ้าง เดือนที่สองแล้ว ขึ้นเดือนที่สองของปีแล้ว เร็วนะ เดือนใหม่ ตอนแรกก็ปีใหม่ ตอนนี้ก็เดือนใหม่แล้ว เช้าวันนี้ก็เป็นวันใหม่ เราก็ จะได้เจอ อะไรใหม่ๆในทุกๆวัน บางทีถ้าเรารู้สึกว่า เราเจอแต่เรื่องเดิมๆ เออ จริงๆก็ อาจจะไม่เดิมก็ได้ เพราะว่า มันก็ใหม่ตลอด แต่ถ้า เราไป โยงกับ เรื่องในอดีต เราก็จะรู้สึกว่า มันเดิมนะ วันใหม่แล้วก็ ก็ขอให้เป็นวันใหม่จริงๆ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ ให้มันผ่านไป วันนี้เราก็เริ่มต้นใหม่ ให้มัน เหมาะสมกับวันใหม่ ที่เราได้รับ ให้เหมาะสมกับวันใหม่ ที่มันเกิดขึ้น อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป บทเรียนต่างๆ ก็ผ่านไป และบทเรียนใหม่ก็เข้ามา เวลา ที่ ได้รับวันใหม่ ถ้าจิตใจ ยังอยู่กับเมื่อวาน เราก็อาจจะ ไม่ได้รับประโยชน์ที่เต็มที่ วันใหม่ ลมหายใจใหม่ อยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันก็ใหม่เหมือนกัน ปัจจุบันก็ไม่ใช่ปัจจุบันเดิม ให้มันใหม่ตลอด มันจะได้ ปล่อยผ่านสิ่งต่างๆไปได้ ความผิดพลาด ก็ผ่านไป ความผิดพลาดใหม่ ถ้ามันผิดพลาดมันก็ต้องเกิดขึ้น ก็เป็นความผิดพลาดใหม่ เราก็เรียนรู้ใหม่ เรียนรู้ที่จะ ปล่อยวาง สิ่งต่างๆ แล้วก็ให้มันเป็น ของใหม่ เหมือนที่ธรรมชาติสอนอยู่ทุกวัน ธรรมชาติก็สอนเราทุกวัน เหมือนกัน ก็คืออะไรที่มัน จะต้องเกิด มันก็ต้องเกิด ถ้ามันมีเหตุปัจจัยมันจะเกิด มันก็ต้องเกิด เราจะไปห้ามก็ไม่ได้ เราจะห้ามก็ได้ แต่มันก็เกิดอยู่ดี เออ นี่ ธรรมชาติก็สอน สอนธรรมะ เรียกว่า ธรรมชาติแสดงธรรม ให้ เรื่องไม่ดีได้ผ่านไป เรื่องที่ดี ก็ผ่านไปเหมือนกัน เรื่องที่ไม่ดีเราได้ เรียนรู้ที่จะปล่อยผ่านแล้ว ถึงจุดหนึ่งเรา ทำความดี อยู่เนืองๆเป็นปกติ เราก็ รู้จักที่จะให้ ความดี ได้ผ่านไปเหมือนกัน แต่ว่าไม่เลิกทำหรอก เลิกทำความไม่ดี แต่ความดีไม่เลิกหรอก จะทำ ทำจนเป็นปกติ แต่ก็ให้มันผ่านไป ไม่เอามายึดถือไว้ เพราะว่าถ้ายึดถือไว้แล้ว ไอ้เรื่องที่เคยดีมันไม่ดี มันก็ คงทำให้ รู้สึกเป็นทุกข์ เรามีความดีอะไรที่เราทำเป็นปกติ เราก็ทำ แบบที่เราทำ แต่ก็ให้มันผ่านไป แต่ก็ทำด้วย เรียกว่ามีความคุ้นเคยที่จะ ทำความดี แล้วก็ เรียนรู้ที่จะปล่อยวางไปในตัว วางความดี แต่ก็ทำ วางความไม่ดี แล้วก็ไม่ทำ เรียกว่าเป็น วิถีชีวิตที่ ถ้า ทางกายภาพใช้คำว่า สุขภาพดีก็ได้นะ สุขภาพดี สุขภาพกายดี ปกติเราก็อาจจะคิดว่า มันคงเป็นเรื่อง ความไม่เจ็บป่วย ก็ถูกเหมือนกัน อืม แต่สุขภาพกาย ก็อาจจะหมายถึงการที่ เราไปทำสิ่งที่ดีๆต่างๆก็ได้ สุขภาพ สุขภาวะ เวลาที่ เราสังเกตเรื่องของภาษาเนี่ย บางทีตัว ตัวพอพาน พอพานสุขภาพ พอพาน มันแปลงเป็นวอแหวนได้ สุขภาพกับสุขภาวะ มันเป็นเรื่องเดียวกัน ความสุขก็ ธรรมดาถ้าเราได้ยินคำว่าความสุข เออ เราก็จะเข้าใจไปต่างๆกัน เริ่มต้นจากความสุขในโลก ความประสบความสำเร็จ ที่ก็เป็นความสุข ในแต่ละระดับ ก็ไม่ปฏิเสธความสุขหรอก มันก็เป็นความสุข แต่ว่าความสุขมันก็ มีความ ประณีตไปตามลำดับ ถ้าเราได้รู้จักความสุข ในแต่ละระดับ เราก็จะได้ มีทางเลือกมากขึ้นในชีวิต อย่างเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยมีทางเลือกมากนะ มีทางเลือกมาก เรียกว่ามีอิสระในการเลือก มีสิ่งต่างๆให้ เลือกสรร มีสิ่งต่างๆให้เราได้ เลือกหยิบ จับจ่ายใช้สอย เพื่อที่จะได้เอามา สร้างความสุข แล้วก็ ลดความทุกข์ในชีวิต แต่ว่าความสุขเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่าเรียนรู้นะ ว่า เรามักจะเคยได้ยินว่า เรื่องของ ธรรมะเนี่ย คนที่อย่างถ้าอยู่ทางโลกเนี่ย เวลามา เริ่มมาทางธรรม ธรรมะเนี่ย ตอนแรกๆมันก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันดูแบบ ดูแปลกแยกจากคนอื่นนะ มันก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่า พื้นฐานเดิมทีมันก็ คลุกอยู่กับ สิ่งต่างๆที่มัน เรียกว่าล่อตาล่อใจให้ไป ค้นหาให้ไป เรียกว่าเสพ แต่ว่า บางทีคำว่าเสพมันอาจจะดู ดูเหมือน สิ่ง สิ่งไม่ดีนะ จริงๆมันก็ไม่ดีนะ แต่ว่า ธรรมดาตอนที่มันกำลังอยู่กับสิ่งนั้นนะ มันจะไม่ค่อยรู้นะ จนออกมาได้นะถึงจะรู้สึกว่าอืม ใช่มันคือเสพนะ เจอคำนี้พอดีเจอคำว่าเสพนะ เสพเนี่ยมันมีพอพานสะกดใช่ไหม เมื่อกี้ที่เราได้ได้ฟัง <coughs> พอพานเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นตัวอะไรได้นะ วออะไร วอแหวนใช่ไหมวอแหวน เสวะเนี่ย โยมเคยเห็นคำนี้ที่ไหนไหม เสวะ ที่เราสวดกัน อะเสวนาจะพาลานังใช่ไหม การ ไม่คบคนพาล มันจะแปลว่าการไม่ เรียกว่าการไม่เสพคบคนพาลก็ได้เออ ไม่เสพคบคนพาล บางทีเราก็คงมีเพื่อนที่ไม่ดีหรอก เพื่อนที่อาจจะทำ สิ่งที่ ไม่ได้มีศีลมีธรรมมา เราก็ ถ้ามันมีเหตุปัจจัยเนาะ เราก็ต้องอยู่อย่างมีปัญญา อย่างเพิ่งจบคอร์สเนี่ยเราเรียนรู้นะ มี ชีวิตอย่างมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก ไม่ลุ่มหลงมัวเมาใช่ไหม เราก็ต้องรู้จักอยู่ให้เป็น นะใครทำไม่ดีนะ เราก็เขาก็ทำไปเราไม่ทำเออ เรียกว่า ไม่เสพคบนะไม่เสพคบ ก็คืออาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะเป็นเพื่อน ก็ยังคบอยู่เป็นเพื่อนนะ แต่ว่า ไม่เสพหรอก ก็คือ ไม่เอามาเป็นสรณะหรอก เขาจะทำไม่ดีก็ก็ความสุขของเขา อืม เขาก็ ถึงจุดหนึ่ง ถ้าเขา ได้เรียนรู้ เขาก็คงจะ เลิกเอง นะ เพราะว่า ถ้าคนรู้ว่ามันทำอะไรแล้วเป็นทุกข์นะ เชื่อว่า ร้อยทั้งร้อยนะ อย่างน้อยรู้แล้ว ถึงจุดหนึ่งนะ มันจะต้องออกมา แต่บางทีมันออกมาไม่ได้ อืม บางทีก็มีเหตุปัจจัย เหมือนเราอยู่กับใคร บางที เรายังทะเลาะกับตัวเองเลย อืม เราจะไปอยากให้ใครมาเป็นเหมือนเราก็ ก็คงยากนะ ขนาดเราอยาก เป็นแบบที่ตัวเองอยากให้ ตัวเองเป็น บางทีมันก็ยังไม่ได้ มันต้องอาศัยเวลาเหมือนกัน ต้องอาศัยการฝึกฝนเหมือนกัน ช่วงแรกก็คงเหนื่อยหน่อย อืม แต่ว่าพอ เริ่มผลิดอกออกผล ก็คงเป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่า เป็นความเหนื่อยที่ มองย้อนกลับมาก็ รู้สึกว่า ภาคภูมิใจ ในความพยายาม ในความเหน็ดเหนื่อยที่ ได้ สละแรงกายแรงใจ พัฒนาตนเอง หรือว่า ได้ สละแรงกายแรงใจ เพื่อ ผู้อื่น อาจจะเริ่มต้นจากใครสักคน หรือว่า มีผลต่อ คนหมู่มาก ก็เป็นความดีที่ เรียกว่ามองกลับมาแล้วก็ ภาคภูมิใจ ในความเหน็ดเหนื่อย ในความเสียสละ เรียกว่า ไม่มีอะไรที่ จะต้องกลับมาแก้ไข เรียกว่าจบ บริบูรณ์ จบบริบูรณ์ จะได้ปล่อยวาง ความไม่ดีลง ได้ปล่อยวางความดีลง ทิ้ง ทิ้งทุกอย่างไว้ในอดีต แต่ก็เป็นฐาน ให้ปัจจุบัน ก็อยู่อย่างเห็นคุณค่า ในทานก็ดี ในศีลก็ดี ในภาวนาก็ดี ที่ได้ อุตส่าห์ลงแรง ฝึกฝืนช่วงแรก บางเรื่องถ้ามันติดมากๆเนี่ย มันออกมายากนะ มันออกมายาก มันจะ ต้อง อาศัยความ พยายาม ต้องอาศัยความ พึงพอใจ ที่จะทำ ต้องอาศัยความ มีความรอบคอบในการทำ เรียกว่า ต้องพลิกแล้วพลิกอีกนะ บางคนก็จะหลุดมาจากเรื่องอะไรได้นะ มันต้อง มีหลายองค์ประกอบมากเลย แต่พอ สิ่งนั้นได้ หมดไปแล้ว จะเรื่องอะไรก็ตาม การ สละละวางสิ่งนั้นก็ มันก็คงเป็นเรื่องที่ง่ายเป็นธรรมดา ให้มัน เหมาะสมกับวันใหม่ ให้มันเหมาะสมกับ ปีใหม่เดือนใหม่ ได้เริ่มอะไรใหม่ๆ เลิกสิ่ง ที่ไม่ดีหนึ่งสิ่ง ทำสิ่งที่ดีหนึ่งอย่าง แล้วชีวิตจะเปลี่ยนไป ก็เป็น ธรรมะยามเช้า วันนี้ก็ พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้